อ่าสวัสดีครับผมวันนี้มีคลิปเสียงของ Thornbucker+ มาฝากนะครับผมตัว bridge นะครับเป็น raw nickel ครับผมแล้วก็ ทำเป็น series parallel tone ตัวล่างอ่าครับผมนี่ครับ อ่ามาฟังเสียงแตกกันเลยครับผม อ่า Thornbucker Plus ก็จะมีความโปร่งกว่าอาซาโตะหน่อยนะครับผมมีค่า K ที่ใกล้เคียงกันมากครับอ่ามีแม่เหล็กตัวเดียวกันด้วยครับผม อ่าลองเป็น parallel
นี่ก็จะให้โทนแบบ single coil เลยนะครับ แล้วก็ไม่จี่ด้วย
อ่า ใช่ครับผม
อ่า
อ่านี่ parallel อ่าสลับดูครับ อ่า hum
Balance ค่อนข้างดีมากเลยครับ
บ balance ดีจริงโหเพราะว่าตัวนี้มีค่า K อยู่ประมาณเก้า เก้าถึงเก้าจุดสอง อะไรประมาณนี้ครับไม่ไม่แรงมากเพราะฉะนั้น คู่กับ นี่ก็คือปิกอัพเดิมนะครับผมของ American Professional ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ก็ทำโมวงจรใหม่แล้วก็ใช้ปิกอัพแค่คู่หน้าเป็นคู่เดิมครับผม อ่ะเรามาลองเสียง clean กันดูครับผม ว่ามัน balance ขนาดไหน
Balance ดีอย่าง น่าเหลือเชื่อ
ใช่ครับผม โป่งอ่ะ จะมีความโป่ง
Dynamic ดีมาก
อ่ะลอง overdrive กันหน่อย ว่า balance กับ overdrive แจ่มขนาดไหน ตัว neck ครับผม อ่ามี bridge ครับผม hum เต็มครับ โอ้โห balance ดี เฉียบครับผม วันนี้ก็ใช้ setup ก็จะเป็นเสียงแตกที่ลองวันนี้ก็จะเป็น เจ เอช Andy Timmons Plus นะครับผม แล้วก็ Overdrive ก็จะเป็น A M สิบเอ็ด นะครับผม Love Pedal ส่วน Amp ก็จะเป็น Newman ดี เอ็ม หนึ่งร้อย วัตต์นะครับผม อ่า กีตาร์ก็จะเป็น American Professional ปี สองพันสิบเจ็ด ถูกโมวงจรใหม่โดยผมแล้วครับผม แล้วก็เปลี่ยนปิกอัพตัวหลังหนึ่งตัวเป็น Thornbucker Plus นะครับผม อ่า ผมสรุปให้นิดนึงก็คือ คนที่ชอบ feel โปร่งๆ balance ดีๆ แล้วก็มี dynamic ค่อนข้างจะใกล้ๆเคียงกับ single coil ผมก็แนะนำเป็นตัว Thornbucker เลยครับ ส่วนใครที่อยากได้แน่นกว่านี้หน่อยก็จะต้องไปตัวเป็นอาซาโตะก็ใกล้ๆกัน ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางร้านได้ครับผม มีจำหน่ายแล้วก็สามารถติดตั้งให้ด้วยได้ครับผม ไปแล้วครับ ขอบคุณครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Boy ห้าเก้า Shop ให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณครับ